ชื่อ นาย Soontorn Suebsiriviriyakorn ชื่อผลงานชื่อ แรงงาน นะครับ แนวความคิดจะเป็นการ เขียนภาพเกี่ยวกับ คนงานสร้างตึกเพราะว่า มี สภาพแวดล้อมอยู่ใกล้ๆนี่อยู่อยู่หน้าห้องเรียนที่สอนเด็กนะครับก็เลยอยากจะเอา สภาพ คนงานสร้างตึกเอามาสร้างสรรค์เป็นเป็นผลงาน ที่นำเสนอนี้เป็นผลงาน drawing นะครับเพราะว่ามันเร็ว เนื่องจากว่าเวลาเราเขียนคนงานมันจะต้องฉับไว ปกติตอนสอนผมจะใช้การ drawing แบบ quick sketch สอนให้เด็กดูก็เลย ก็เลยอยากเขียน ออกมาเป็นเป็นงานจริงๆจัง เพราะฉะนั้นมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับงาน ที่ออก ไวนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าการสร้าง แรงงานพวกนี้ดูแล้วมันสามารถจะนำไปใช้ สร้างสร้างสรรค์ได้หลายหลายรูปแบบ แต่แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะสร้างได้กี่ชิ้น ก็เลยสร้างเป็นชิ้นง่ายๆก่อนที่รวดเร็วฉับไวก่อน นะครับ ถ้ามีเวลาก็จะ สร้างเป็นชิ้นอื่นๆออกมาได้อีก